วันนี้นะครับผมจะพามาดูช่างพรนะครับ modify ล้อฮาร์เลย์นะครับล้อฮาร์เลย์นะจากหน้าแคบๆนะครับ ให้มันเป็นหน้ากว้างนะพาดูสดๆเลยเนาะนี่นะวิธีทำ ของพี่เขาก็แบบนี้นะใช้แก๊สนะครับผม ปกติที่ร้านอื่นเขาก็ทำแบบนี้นะครับ คือ เชื่อมแก๊สนี่แหละนะพวกล้อแม็กนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าเนื้อเข้าขอบได้ลึกกว่าอาร์กอนนะครับ ถ้าเราเชื่อมแก๊สนะครับผม แต่ว่าถ้าเชื่อมอาร์กอนเนี่ยมันจะเข้าได้แค่ผิวๆนะครับ มันจะเกาะได้ช่วงผิว นะครับ ในซอกในหลืบมันจะไม่ไหลเข้าไปนะครับนะ อันนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีและข้อเสียนะต่างกันนะครับผม นี่หน้ากว้างมากนะครับ หน้ากว้างมาก
ตัวนี้ใส่ยาง260ครับตัวนี้
ใส่ยาง260ใส่ล้อของอะไรครับพี่ ล้อยางของอะไรใส่ได้บ้าง
ล้อพวกนี้ ยางมันก็เป็นยางพวกเฟอร์รารี่พวกอะไรนี่แหละยางจากพวกยาง นำเข้านี่แหละครับ
ต้องเป็นยางรถยนต์ไหมหรือว่ายาง
ไม่ยางมอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์อ๋อ
เดี๋ยวผมเอายางให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่เขาเอายางให้ดูเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวอยู่นั่นเดี๋ยวผมดูนั่นก่อน
เนี่ย คือพี่เขาจะผ่าปกติมันจะแคบๆแค่นี้นะครับพี่เขาก็ตัดออกตัดขอบมันออกนะแล้วก็ เอา ขอบนี้มาใส่ นี่ฝั่งนี้ปะหมดแล้ว
นี่ยางครับยาง
โอ้โห ยางหรืออะไร ปันงูเหลือมเว้ยนี่เนาะปาด
ถ้าพี่อยากได้ผมให้นะไปเลยเอาไปใช้เล่น เอาไปกิ้งเล่น
เอาไปกิ้งเล่นได้อยู่ถ้าเป็นผมเอาไป โอ้โห มันเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับผม
ใช่พวก แปลงพวกล้อโตรับซ่อมพวกล้อโตครับ
แปลงล้อโตนะครับนี่นะ มาเซเลอร์ เมด เซเลอร์อะไรเนี่ยนะ โอ้โห ยางใหญ่ขนาดนี้นะป๊า
อันนี้ยังไม่ใหญ่นะครับเนี่ย
นี่ยังไม่ใหญ่พี่ก็บอกยังไม่ใหญ่อีก ตอนแรกผมนึกว่า
ตามหลักมันเป็นยาง310นั่นน่ะอันนี้เขา
อ๋อ
body รถมันเล็ก
ครับ
เขาเลยใส่แค่260พอ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ในงานเขาได้ดูผลงานพี่เขาก็รู้แล้วนะครับในการซ่อมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมนี่นะแค่เศษผงนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ใครอยากได้งานแบบ ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ หาที่ทำไม่ได้นะครับติดต่อมาหาช่างพรได้เลยนะครับผม นะ
มันงานแปลงก็มีด่วนด่วนงานแปลงที่รอใส่อะ
งานแปลง
รถเล็กเอารถเล็ก
เดี๋ยวผมค่อยพาดูเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ งานพวกนี้เนี่ยเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ทำกันได้ไม่ง่ายเลยนะครับผมนะ
ไม่มี
ยังนะคนยังไม่ได้ ก่อนจะไหว้พระอยู่
ถ้ามีก็เดินหน้าไปอยู่ซ้ายมือ
เนี่ย
เนี่ย
ลองดูยายหัวเกาะเนี่ยที่มีถังสีน้ำเงินอยู่บ้านอ่ะอยู่หน้าบ้านเลย
ในซอยนี่แหละ
อยู่ฝั่งเรานี่แหละ สองสามหลังก็เห็นหมดแล้ว
เดี๋ยว
ถังสีน้ำเงินอ่ะ
นี่ก็เป็น งานที่ ทำที่ช่างพรเอามาตัดนะครับซื้อมาตัดเล่นนะครับซื้อมาตัดเล่นนะแบบนี้นะ ซื้อมาตัดขยายขอบนะครับผมนะ เรียบร้อย
ครับ ผมไม่ได้คุยนะครับแต่ผมเก่งมากในด้านนี้
โอเคสุดยอดสุดยอดพี่สุดยอดมาก
ดูความกลมเลยครับเนี่ย
ครับครับ
ดู
ได้นั่นนะได้เลยครับผม ไม่มีใครทำได้
มีกระดิกครับไม่มีกระดิก
ครับอาจจะมีคนทำได้อยู่นะครับแต่ว่าน้อยนะครับน้อยคนนะครับผม อันนี้ส่งมาได้ไหมพี่ส่งมาทำได้ไหม
ได้ครับได้สนใจสอบถามแล้วก็ ขอ
ที่อยู่
เอาเบอร์โทรผมทิ้งไว้แล้วก็ บอกเขาเลยสอบถามว่าต้องทำแบบไหนการตัดงานตัดต้อมงาน modify นี่มันต้องคุยกับเจ้าของให้กันรู้เรื่องครับ
อ๋อคุยให้ละเอียดเนาะ
ใช่
จะได้จบทีเดียว ไม่ต้องมีปัญหาทีหลังเนาะ
ใช่แล้วมันไม่ใช่ว่า มันรถแต่ละรุ่น มันก็อยู่ที่ช่างการ modify การตัดต้อมของแต่ละช่างเนี่ย
ครับ
คนที่ทำอ่ะ
เพราะ ว่ามันประกอบไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวแก้ไขไม่ได้
แต่ว่าศูนย์กลางได้หมดนะครับพวกความกว้างความอะไรได้หมดมันอยู่ที่การยืดเครื่องยืดอะไรของช่างแต่ละกลุ่มไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ร้อนเดี๋ยวถามก่อนปกติมันมากี่นิ้วพี่
ตัวนี้มันมาแค่ 4.5 4.2 ครับตัวนี้
อ๋อ
เป็นล้อแคบ
แต่ตอนนี้มันขยายเท่าไหร่
ขยายเป็น ใส่ยาง260ใส่ขยาย8 นิ้วครับ
โอ้โหขยาย8 นิ้ว เกือบเท่ารถกระบะแล้วเนาะเท่าเลยแหละ
นี่ 9 นิ้วครึ่งครับวัดเนาะ
โอ้โห9 นิ้วครึ่งนะครับ โอ้เยอะมาก
ใส่ยาง260ครับ
20
เนี่ยมันจะบีบหน่อยหนึ่ง
ครับ
มันจะบีบ 2 เซนครับ
ครับครับ
ถึงจะสวย มันจะใส่
นี่ครับล้อมอไซค์ก็รับดัดนะครับผม นี่นะมอไซค์รับดัดหมดนะครับ เนี่ย ในคันนี้ขอขึ้นดูก่อนนะครับ ว่าจะดัด ลักษณะไหนนะครับเนี่ยนะเพราะคันนี้รู้สึกว่าคดมาเยอะนะ
ของพีพีมาเองครับพีพีมาเอง
นี่ผมถือมาเองนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันคดเยอะไม่รู้ว่าจะปรับไหวไหม ไอ้ช่างนะไหวอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าไม่รู้ว่าลูกค้าจะไหวไหมนะเพราะว่ามันคดเยอะนะ นี่ล้อไหนพี่เนี่ยล้อหน้าเลย
นี่ล้อหน้า
นี่ล้อหน้าอ๋
ล้อหน้าใส่ยาง200
อนี่ล้อหน้าใส่ยาง200นะครับนี่นะล้อหน้ากับปะเรียบร้อยแล้วนะ
เล็กฝั่งครับเล็กฝั่ง
ไปฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวมาลองดูล้อคันนี้ก่อนดูว่ามันจะนะโอ้โห ตกเบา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 กลางนะลูกพี่ดูนะสังเกตดูได้
เดิน
โอ้โห อันนี้เบ้ากลางมันเสียเจ้าอย่าเร่งเบ้ากลางนะคอยบอกก่อน
ว่าไอ้ มันต้องเพียมันโบกเพียโบกหนาเพีย
ใช่เมื่อวานคอยไปตั้ง
เพียมันโบกหนาเพีย
เมื่อวานเราไปตั้งเบรกตั้งอะไรเลยอ่ะ
มันต้องไอ้ มันต้องถามว่าเดี๋ยวผมวัดผมอัดให้เดี๋ยวผมอัดผมดัดให้คันบ่ผ่านผมก็บ่คิดเงินเอาที่เรือ
นะ เออเออ
คัน บ่ซื้อล้อใหม่ หรือว่าล้อใหม่จะสั่งให้
โอ้ยเราไม่เขาไปหามือสองก็พอดอกกัน นั่นแหละเป็นตรงนั้นแหละเป็นตรงหน้านั่นแหละ
ต้องอัดเนี่ย
ตรงนั้นอะไร
มาดูทางนี้เดี๋ยว เห็นไหม ยังไงมันก็เบี้ยว
เออ
ยังไงมันก็ขึ้น
เออ
เดี๋ยวผมลองกดดูให้
ครับครับครับ ล้อนี่เดี๋ยวผมฝากพี่พรไว้เนาะ
เดี๋ยวผมกดดูให้ถ้ามันโอเคผ่านแล้วก็จบ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ไม่ต้องคิดตังค์กัน
เออ
เพราะอันนี้มันโบกเยอะ
ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายดูเล็กๆน้อยๆของช่างพรเนาะ เนี่ย งานนี้เป็นของอะไรพี่
ไหนครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
ใส่สแกนฟิลาโน่
ฮะ
ใส่สแกนฟิลาโน่
แกนฟิลาโน่คือนี่ขยายอะไรเนี่ย
ล้อแปลงล้อแปลง
ล้อแปลง
ครับเอาดุมกลางมาวาง เห็นไหม
อ๋อครับครับครับโอเคพี่
ตัดดุมกลางวาง
อันนี้คืองานแปลงของล้อฟิลาโน่นะครับ ล้อแปลงเอาดุมกลางมาวางสักอะไรนะ
ผมสแก นฟิลาโน่อ่ะ
สแกนแกนของยามาฮ่านะ
รถอ่ะ มันจะมาห้านั่นแหละ
แกนฟิลาโน่นะครับนี่นะ
แต่เขาบอกว่าสแกนเขาพิมพ์มาบอกรู้
อ๋อมีสแกนด้วย <laughs> สแกนฟิลาโน่ นะ ทุกวันนี้มีงานแปลกๆนะของช่างพรนะครับ ใครสนใจงานแปลกๆนะอยากได้งานแปลกๆที่หาทำ แล้วมันทำยากอ่ะมาที่นี่ได้นะครับนะ โอเคนะคลิปนี้ผมก็ถ่ายแค่นี้เนาะไปแล้วนะพี่พร
ได้ ดู เอาช่วยบิดๆหน่อย
อันนี้บิดๆอันนี้ก็ของผมเอามาเองนะ ล้อเบี้ยวนี้มาจากเพชรบูรณ์นะผมเนี่ยนะ ส่งไปเพชรบูรณ์ดูหลุมสองหลุมเลย <laughs> เดี๋ยวขึ้นดูก่อนโอเคพี่เอาคลิปนี้จบคลิปก่อน
โอเค ครับผมสวัสดีครับฝากด้วยครับผม
สวัสดีครับผม